สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำป่าเด้อค่ะ
โหตำป่ากับทอดไก่เด้อค่ะพี่น้องคือได้ยินพะนำว่าว่าตำป่าแต่ได้ตำกุ้ง
หรือตำทะเล แต่ว่ามีหน่อไม้นำก็ส่ำว่าตำป่าแหละ
อืม
แค่เพิ่มทะเลเข้าไป
ค่ะ
อืม
ก็แปลกดีออก อืม
ร้านไหนนี่
ไปซื้ออยู่ตลาดค่ะ อันนี้ร้านผู้บ่าวคนจีน
ไผซื้อ
พอทำค่ะ
อืม
รู้จำรสชาติได้ อืม ตำป่านี่สิมีหยังแหน่วะ
มีหน่อไม้
แล้วก็มีหอย
ข้าวปุ้น
มาเผ็ดคูณสองกัน ฟิน มีหมูยอเนาะค่ะพี่น้อง ตำป่าเรา ตำป่าหรือตำรวมมิตร อืมฉ่ำๆเอามาพริกไปนำค่ะพี่น้อง อืม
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 อืม เนี่ย มักมาก หน่อไม้
มื้อนี้มีข่าวดีสิบ่
หึ
อยากรู้บ่
อืม
ระเบิดนอนนำ
เด้
เมื่อวานเอาไว้จมคิดฮอดระเบิด
มันนอนสบายเกินไป รู้สึกแปลกแปลก ต้องนอนเบียดกันมันถึงจะอบอุ่น มีผักดองนำอะ
ก็ว่าวันหนุ่มตั้งนาจัดมา
อืม
จริงๆถ้าแค่ กันแดดคู่กัน
แอบแอบแอบ
แล้วก็แป้งแทบบ่หนาเลย แต่ว่ามันหนาให้เอง เรื่องจริง หนาให้เอง
น้าเองหมายความว่า
แต่งบ่หนา แบบ ใส่นิดเดียวอะแต่ว่ามันหนา
หืม ยำยำ อืม น้องพูดว่าข้างหลังสวนหยัง
ส่วนมัน
สวนเพิ่น
แต่มื้อนี้มานั่งสวนเจ้าของ
อืม
เพราะว่าน้องมันบ่มีสวน แค่บ่อยากมานั่งซื่อๆ เพราะว่ามันแบบ บ่คักคือสวนเพิ่น แม่นบ่
มันบ่รู้บ่
ว้าว เจอแล้ว ข้าวปุ้นตามหามาโดน
อืม โอ้โอ้ยยุง อยู่สวนยุงหลายเด้อค่ะ
มีกระปูนใดวะ
อืม นายกุ้ง หิวข้าวบ่บุญ
ไม่ของง่ายบ้าง ยุงลายนี่นะคะพี่น้อง
ใส่ขายาวมายังบ่รอด
อืม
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 มีกุ้งตัวเดียวเหรอ เขาแถมเหรอ
ช่ำๆ
อืมมันมาชอบมาชำ อืมอืม
อื้อหือ
หน่อไม้ อืมแซ่บบ่
อืม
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 อิ่มยังน้องวุฒิค่ะฝากพี่ฝากน้องซื้อของซอยว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ด อึ่งไข่ ส้มตีนวัว ส้มตีนหมู แล้วก็เห็ดเด้อค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเด้อค่ะพี่น้องคนใดสนใจสามารถทักแชต add ไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็มีแมงกอกนำเด้อค่ะ
ขายเป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะพี่น้อง ลำๆเรื่อยๆถึงพอเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ